เรามาเล่นเกม แบบจบแล้วจบเลยนะ อะไร มันพิมพ์อะไร ทุกคนจำไม่ได้ไหมล่ะ ว่าโอ้กระตุก เออทำไมหน้าเป็นไง ถ้าซูมก็จะแบบนี้นะ คนก็จะเห็น แต่ถ้าไม่ซูมก็แบบเนียนจ้า ผมเราเป็นสีดำไง เราก็เลยต้องปรับเป็นอย่างนี้ ให้ดูแบบนี้ดีกว่า มาตรงนี้สิจ้า มาตรงนี้จ้า ไป เราเข้า ข้อ คอตกก็ไม่ได้ อะไรอะ อ๋อ มันลงได้ไงมันเปิดไง อามาลี ดาดีดาดี ทำไงดีอ่ะ เอ๊ะ ไม่เอาเป็นแบบเล่นจบแล้วจบเลยดีกว่า เล่นเป็น อี พี ดีกว่า เออ เอางั้นน่าจะดี อ้าว ตายแล้ว ทุกคนอยากรู้ไหมว่ามันสามารถแฮ็กรหัสได้ อ่ะ เดี๋ยวเราแฮ็กให้ดู นี่ นี่เห็นไหมเราแฮ็กรหัสได้ เนี่ย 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 เราแฮ็กรหัสได้ คนดูนะ นี่ นี่ นี่เราแฮ็กรหัสได้ เนี่ย เราแฮ็ก แฮ็กรหัสได้ แต่เราไม่สามารถกระโดดได้นะ เพราะว่ามันบั๊ก แฮ็กรหัสอะ เอ๊ะ พูดอย่างนี้ ใครจะไปเชื่อ แฮ็กรหัสอย่างนี้ก็ได้เหรอ ใช่แล้วได้ แต่ผมอยากเล่นแบบเนี้ย อืม เฮ้ย อะไรก็เป็นแต่ผู้บริสุทธิ์ เอ๊ะ แค่จำหลัง ปิดครับ เออใครฆ่ากัน ได้ยินเสียงข้างหลังไปดีกว่า ใครอะ มีดปะ เคน่าจะไม่ใช่มีด ตกใจหมดตึงว่ามีด อี พี ละสิบนาทีล้อเล่น อี พี ละสิบสามนาทีไปเลย ฮะ เชิด ซึ่งเราชื่อ โอ ที ขีดสองสองสอง นี่ชื่อเรา แอดมาได้เด้อ รู้ไหมว่าทำไมถึงเราเปลี่ยนชื่อ เราซ่อนตัวไว้ เผื่อมันมาเจอเราอีก แล้วก็แบนเราอีก โคตรเท่ เราอยู่บนหัว กิบิดี้อัลฟาหนึ่งสองสามสี่ห้า เพื่อ ชื่อโคตรเท่ขอแอดหน่อย ซึ่งตอนนี้เราหิวเพื่อน เนี่ย ชื่ออัลฟา ทำไมผมตรงนี้เราเป็นสีแดงอ่ะ เฮ้ย โคตรเท่ อืม โอ้ย แต่ละมือแต่ละ days โดนแล้วเลือดไม่ลดเหรอ ไปโลด ซึ่งเราก็ไม่ ของเล่น เล่นของเล่น ทำไมถึงเวลาที่ต้องไร้เพียงสาเลย ถ้าเป็นฆาตกรนะ เออ ทำไมศพมันตายอยู่ข้างๆ ไปต่อดีกว่า หึ คือ เวลามันหมดหรือว่าไงหรือนายอำเภอชนะ ไม่ยุ่งก็ได้อู้ อ้า โอ้ย แตะไม่ได้ด้วย โน้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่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 เอาไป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 กับนายอำเภออะ ไปกับนายอำเภอ ยังไม่ถือปืนเลยครับเฮ้ย <laughs> ศพ ศพ เอ๊ะตาย อืม แฮกแฮกทุกคนอยากแฮกไหมเนี่ย ไม่ได้เราเป็นนายอำเภอ นายอำเภอของฉันอยู่ไหน นายอำเภอตายเหรอ เล่นคนนี้อ่ะ นี่แฮกรหัสนะ แฮกรหัสครับผมแฮกรหัส ไงนี่ไงทุกคนเห็นไหม นี่ไงแฮกรหัสนี่ไง นี่ไงแฮกรหัส แฮกรหัสฟู่เออ อุ้ยให้คนอื่นต่อดีกว่า โอ้ไม่แฮกแล้วก็ได้ สาธุเก้าเก้าขอให้เป็นฆาตกร อุ้ย เด้งดึง คนเล่นเด้งดึงกันอุ้ยไปเลือกดีกว่า คนไปเด้งดึงกัน เด้งดึงเด้งดึง เอาเรียบร้อยบักกระโดดอ๋อไม่ เราจะรักษาสมดุลไว้เป็นอย่างดี เราจะรักษาสมไม่ไม่ ไป ไป น้ำเพื่ออยู่ไหนอ่ะ น้ำเพื่ออยู่ไหน เพื่อตุยแล้วเหรอ ตายแล้ว อ้าว ตายแล้ว น้ำเพื่ออยู่ไหน โอ้ยเครื่องกระตุก กระตุกก็ยังจะเล่นอีกนะ นายอำเภอไปไหนแล้วจ๊ะ อุ้ยยิงไม่โดน เอ๊ะเดี๋ยวนายอำเภอตายเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว เราฆ่านายอำเภอตั้งแต่เมื่อไหร่ทุกคน เห็นปะอุ้ยสิบสามนาทีแล้วบ๊ายบาย